สวัสดีค่ะ ดูดวงกับเก้าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ดูดวงราศีมีน เดือน มกราคม 2566 มี 24 เรื่องค่ะ มาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เรื่องที่ 1 การงาน 65% เรื่องที่ 2 การเงิน 65% เรื่องที่ 3 การเดินทาง 70% เรื่องที่ 4 โชคลาภ เรื่องที่ 4 โชคลาภ 100% เต็ม สักครู่นะคะ เมื่อกี้เรื่องที่ 4 โชคลาภ 100% เต็ม เรื่องที่ 5 การเรียน 70% เรื่องที่ 6 ความรัก 80% เรื่องที่ 7 การขายที่ดิน 80% เรื่องที่ 8 การขายบ้าน 65% เรื่องที่ 9 มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหม 65% มีค่ะ เรื่องที่ 10 มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหม 75% ยังรับมือได้ยังไหวอยู่ค่ะ เรื่องที่ 11 การมีบ้านใหม่ 70% เรื่องที่ 12 การออกรถใหม่ 90% เรื่องที่ 13 เรื่องของที่อยู่อาศัย 80% เรื่องที่ 14 สุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจ 65% เรื่องที่ 15 การสอบข้าราชการ 65% เรื่องที่ 16 การค้าขาย 70% เรื่องที่ 17 การใช้หนี้ 80% เรื่องที่ 18 การเลิกกับมือที่ 3 65% เรื่องที่ 19 การติดทหาร 75% เรื่องที่ 20 มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม 70% ยังรับมือได้ยังไหวอยู่ค่ะ เรื่องที่ 21 การชนะคดีความ 65% เรื่องที่ 22 การออกจากเรือนจำ 70% เรื่องที่ 23 การมีลูก 80% เรื่องที่ 24 ความสมหวัง 70% ขอให้ทั้งความรักทั้งการงานของทุกคนสมหวังค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ก้าวค่ะ โชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ